เมื่อมนุษย์ไม่ได้เกิดจากเทพเจ้า ไม่ได้ถือกำเนิดจากดิน ไม่ได้สืบเชื้อสายจากลิง หากแต่มีตำนานกล่าวว่ามนุษย์เกิดมาจากเลือดอสูรผู้ถูกสังเวย นามว่า Qingu แต่กลับไม่มีใครกล้าพูดถึงต้นกำเนิดที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยเงาแห่งความลับ เลือดของเขายังคงแฝงอยู่ในสายเลือดของมนุษย์ทุกคน เลือดที่ไม่ถูกจารึก ในตำนานสร้างโลกของบาบิโลน มีข้อความหนึ่งในคัมภีร์เอนูมาเอลิสซึ่งถูกพูดถึงน้อยมาก กล่าวถึงเทพเออาที่ใช้เลือดของอสูร Qingu ผสมกับดินเหนียวเพื่อสร้างมนุษย์ขึ้นมา ไม่ใช่เพราะต้องการให้มนุษย์มีชีวิตที่ดี ไม่ใช่เพราะเห็นคุณค่าในเผ่าพันธุ์ใหม่ แต่มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานแทนเหล่าเทพ เป็นงานที่พวกเขาไม่ต้องการที่จะทำเอง มนุษย์จึงเกิดจากเลือดของผู้พ่ายแพ้ เลือดของ Qingu ผู้ถูกประหารหลังจากสงครามระหว่างเทพจบลง และชื่อของเขาไม่ค่อยถูกพูดถึง ราวกับว่าไม่เคยมีตัวตนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ ข้อความในคัมภีร์มีเพียงไม่กี่บรรทัด เหมือนตั้งใจจะปิดเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ ไม่มีใครอธิบายต่อว่าเขาเป็นใคร และทำไมต้องเป็นเลือดของเขา คำถามเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบ เพราะเทพเจ้าไม่เคยพูดถึง และมนุษย์ก็ไม่เคยรับรู้ การถือกำเนิดของ Qingu ก่อนที่โลกจะมีฟ้าและดิน ทุกอย่างยังจมอยู่ในความมืดและความเงียบ ไม่มีแสง ไม่มีทิศทาง ไม่มีรูปร่าง มีเพียงสองพลังเท่านั้นที่ดำรงอยู่ ซึ่งก็คืออับซูเทพแห่งน้ำลึก และเทียแมทเทพีแห่งทะเลเค็ม พวกเขาคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เป็นต้นกำเนิดของเหล่าเทพทั้งปวง เมื่อกาลเวลาผ่านไป เทพรุ่นใหม่เริ่มถือกำเนิด พวกเขาส่งเสียงดัง สร้างความวุ่นวาย จนอับซูทนไม่ไหว เขาคิดจะทำลายพวกเทพรุ่นลูกเสียให้สิ้น แต่ก่อนจะได้ลงมือเขากลับถูกเออาฆ่าทิ้ง นั่นเป็นครั้งแรกที่เทพเจ้าฆ่าเทพเจ้าด้วยกันเอง เทียแมทสูญเสียคู่ของตน และจากความเศร้านั้นเธอไม่ได้ร้องไห้ แต่กลับสร้างบางสิ่งขึ้นมาแทน สิ่งนั้นคือ Qingu อสูรผู้สงบนิ่ง ลึกลับ และเงียบงัน แต่ในความเงียบของเขา มีพลังบางอย่างที่ต่างจากปีศาจหรือเทพเจ้าองค์อื่น เขาเข้าใจการสูญเสีย เข้าใจสิ่งที่ถูกพรากไป และเข้าใจว่าความเงียบก็สามารถตอบโต้ได้ Qingu ผู้ถือโชคชะตา บรรดาปีศาจที่เทียแมทปลุกขึ้นจากคลื่นโลหิต มีเพียง Qingu ที่นิ่งเงียบ ท่ามกลางเสียงคำรามของมังกรและสัตว์อสูร เขายืนอยู่กลางวงล้อมของความบ้าคลั่ง ราวกับศูนย์กลางของพายุ แม้ไร้เขี้ยวเล็บที่แหลมคม แต่ในแววตาของเขามีสิ่งหนึ่งที่ปีศาจตนอื่นไม่มี นั่นคือการจ้องมองโลกอย่างรู้ทัน เทียแมทเห็นบางสิ่งในตัวเขา บางสิ่งที่คล้ายคลึงกับพลังของเทพ แต่เต็มไปด้วยความดื้อรั้นของปีศาจ เธอจึงมอบแผ่นจารึกแห่งโชคชะตาให้แก่เขา ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถบันดาลทุกสิ่ง สามารถกำหนดทิศทางของสรรพชีวิต เปลี่ยนคำสาปให้กลายเป็นพร เปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายเป็นผืนดิน แผ่นจารึกที่เคยอยู่ในมือของเทพสูงสุด แต่กลับมาอยู่ในมือของอสูร เมื่อคิงกูได้ถือครองแผ่นจารึกนั้น จักรวาลก็สงบลง เขาไม่ได้พูดจาท้าทาย ไม่ได้โอ้อวดอำนาจ เขาเพียงแค่อยู่อย่างเงียบๆ แต่การมีอยู่ของเขา ก็เพียงพอที่จะทำให้เหล่าเทพรู้สึกไม่มั่นคง เพราะในมือเขาคืออำนาจที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ โดยไม่ต้องใช้อาวุธใด การลุกฮือของเทพเจ้า นับตั้งแต่คิงกูได้ครองแผ่นจารึกแห่งโชคชะตา บรรดาเทพผู้เคยโอ้อวดอำนาจของตน ไม่อาจพูดอะไรได้อีกต่อหน้าผู้ที่ถือครองพลังที่เหนือกว่า บทสวดที่เคยสรรเสริญตนเองไร้ความหมาย เพราะแค่ความเงียบของคิงกู ก็เพียงพอจะบดบังความรุ่งเรืองของสวรรค์ทั้งหมด สิ่งที่ทำให้เหล่าเทพหวาดหวั่นไม่ใช่เพราะคิงกูน่ากลัว ไม่ใช่เพราะเขาทำลายทุกสิ่ง แต่เพราะเขาไม่กลัว เขาไม่สยบ ไม่ก้มหัว ไม่เชื่อฟังคำสั่งใดจากเบื้องบน และความเงียบของเขา คือการท้าทายที่ไม่มีเทพเจ้าองค์ไหนรับได้ เพราะมันคือการปฏิเสธทุกบทบาทที่ทวยเทพกำหนดไว้ เทพเจ้าเริ่มรวมตัวกันอย่างลับๆ จากเสียงกระซิบกลายเป็นถ้อยคำ จากถ้อยคำกลายเป็นแผนการ และในที่สุดพวกเขาเรียกหามาดุก เทพหนุ่มแห่งพายุ ผู้ถือกำเนิดจากรุ่นหลัง เป็นผู้มีปัญญา แข็งแกร่ง และไม่เกรงกลัว เขาถูกเสนอชื่อขึ้นเป็นผู้นำในการต่อต้านคิงกู ด้วยข้อเสนอที่ว่าหากเขาชนะ เขาจะได้เป็นเทพสูงสุดเหนือสวรรค์ทั้งหมด มาดุกตอบตกลงโดยมีเงื่อนไขคือ หากชนะจะต้องมอบอำนาจทั้งหมดให้เขาแต่เพียงผู้เดียว เทพทั้งหลายจึงมอบตราแห่งการปกครอง ผืนฟ้า คทา และดาบ เมื่อสวรรค์ส่งผู้กล้าลงสู่สมรภูมิ พวกเขาได้เลือกแล้วว่าจะรักษาระเบียบเดิมไว้ด้วยสงคราม และเมื่อสัญญาณจากปลายหอกของมาดุกปรากฏ การลุกฮือของเทพก็เริ่มขึ้น ความพ่ายแพ้ของคิงกู สงครามระหว่างสวรรค์กับห้วงน้ำ ไม่ใช่แค่การต่อสู้ธรรมดา แต่มันคือการปะทะกันของสองพลังที่ไม่มีทางอยู่ร่วมกันได้ มาดุกมาพร้อมเสียงพายุ ฟ้าคำราม ทะเลปั่นป่วน เขาถูกสวรรค์แต่งตั้งให้ทำลายทุกสิ่งที่ไม่เป็นไปตามกรอบเดิมรวมถึงคิงกู เทียแมทสิ้นชีวิตใต้คมดาบ ร่างของเธอถูกผ่าออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งกลายเป็นท้องฟ้า อีกส่วนกลายเป็นแผ่นดิน โลกใหม่ถูกสร้างจากร่างของเธอ ท่ามกลางซากปรักหักพัง คิงกูยืนนิ่งเงียบ ไม่ตอบโต้ ไม่ต่อสู้ เขาเพียงเงยหน้ารับความพ่ายแพ้ แผ่นจารึกแห่งโชคชะตาถูกแย่งไปจากมือเขา โดยไร้คำอธิบาย เขาถูกล่ามด้วยโซ่ที่สร้างจากคำสาป ไม่มีการไต่สวน ไม่มีการกล่าวถึง เขาถูกประหารอย่างเงียบๆ ราวกับไม่เคยมีตัวตน แต่ความเงียบนั้นกลับดังกว่าเสียงใด มันฝังรากลึกในพื้นดิน พร้อมเลือดหยดสุดท้ายของเขา มนุษย์ เงาของอสูร เมื่อสงครามจบลง เหล่าเทพกลับขึ้นสู่สวรรค์พร้อมชัยชนะ แต่โลกเบื้องล่างยังคงเต็มไปด้วยภาระที่ไม่มีผู้ใดอยากรับผิดชอบ เทพเจ้าทั้งหลายผู้เคยหล่อหลอมจักรวาล ต่างเหน็ดเหนื่อยจากการสู้รบ และปล่อยให้ภาระทุกอย่างค้างคาอยู่กลางความว่างเปล่า จนกระทั่งเออาเสนอวิธีที่ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดคาดคิด เขานำเลือดหยดสุดท้ายของคิงกูมาผสมกับดินเหนียว ไม่ใช่เพื่อไว้อาลัย แต่เพื่อนำมาใช้งาน พร้อมบทสวดโบราณ สิ่งมีชีวิตใหม่จึงถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่อสูร แต่คือมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรับใช้แทนเทพเจ้า มนุษย์ผู้ไม่มีฤทธิ์ ไม่มีอาวุธ ไม่มีอำนาจวิเศษ ไม่มีความเป็นอมตะ มีเพียงร่างกายที่ต้องแบกงานหนัก และจิตใจที่สับสนกับที่มาของตัวเอง พวกเขาเกิดมาเพื่อทำงานแทนเทพ สวดมนต์แทนเทพ และสังเวยให้เทพ แต่ไม่มีใครกล้าพูดว่า พวกเขาเกิดจากเลือดของผู้แพ้ สายเลือดที่ไม่ยอมจำนน บางทีมนุษย์อาจลืมชื่อคิงกูไปแล้ว บางคนไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่า มีอสูรตนหนึ่งถูกสังเวยเพื่อให้พวกเขาได้กำเนิด แต่สิ่งที่ไม่เคยจางหายคือบางสิ่งในตัวพวกเขาเอง พวกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเชื่อฟังโดยไม่มีคำถาม ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องมือของผู้ใด เทพเจ้าหวังให้มนุษย์เป็นผู้แบกภาระ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเผ่าพันธุ์ที่แบกไฟแห่งการลุกขึ้นไว้ในใจ คิงกูถูกลบออกจากเรื่องเล่า แต่เลือดของเขายังไม่จางหาย มันตื่นขึ้นในทุกการลุกขึ้นสู้ต่อสิ่งที่ไม่ควรมาท้าทาย ในทุกการต่อต้านความอยุติธรรม และในทุกครั้งที่มนุษย์ตระหนักว่าตนเองไม่ได้เกิดมาเพื่อก้มหน้า นั่นคือช่วงเวลาที่สายเลือดของคิงกูฟื้นคืนชีพ เพื่อนๆคิดว่ามีตำนานกำเนิดมนุษย์แบบไหนบ้างคะ พิมพ์บอกกระเทียมด้วยนะ สำหรับวันนี้กระเทียมขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ